ทุกคนจะพามาดู ต้นไม้อะไร มีดอกสีชมพูเต็มต้นไปหมด แทบมองไม่เห็นใบเลย ดูสิ เห็นไหมคะ ต้นใหญ่มากนะ แล้วก็ดูสิกิ่งก้านสาขาเนี่ย เป็นดอกไม้เป็นพวงๆเลย สวยมากเลยอ่ะ เห็นไหม ดูดอกมัน ดูสิ สวยจังเลย ดูย้อยห้อยเป็นระยะมาอย่างนี้เลยอ่ะ สวยมาก อ่า ตรงนี้มันจะมืดไปหน่อย